ดีจ้าพี่น้องทุกๆคนนะจ้าหนูกร Channel จ้า ขึ้นมาเบิ่งเห็ดพี่น้องเอ้ยขึ้นเขาป่าขึ้นมาเบิ่งเห็ด มันสิออกบ่พี่น้อง เฮาก็มาป่าใหม่อะ เอามาป่าใหม่ มาเบิ่งพี่น้องเฮาสิได้เห็ดพอแกงบ่มื้อนี้เพราะว่าเห็ดมันก็ มันเริ่มสิบ่มีนะพี่น้องมันบ่ทันออก ฝนกำลังสิตกเมื่อคืนนี่ ไปพี่น้องไปไปเบิ่งสิย่างไปเบิ่งห่มนี่ล่ะนี่ มันสิมีบ่ห่มกอ ช่วงนี้อาจจะเป็นเห็ดดินเด้อพี่น้อง มามาพี่น้อง ย่างไปเบิ่งนี่ล่ะ สิออกบ่ เห็ดกอแดงดอกแรกจ้า สวยเลยจ้ะนี่ ดอกแรกแห่งมัน อืมสองดอกสองดอก อืมงามแห้งงามแห้ง เห็ดกอแดงงามงาม แต่ว่ามันสิบ่มีให้เก็บพี่น้องเอ้ย อุ้ยดอกงามแห้ง กอแดงกอแดง หามาอีกก่อน
อืมดอกงามจัง
อืม
ดอกงาม
งามแห้งงามแห้ง ดอกนี้งามแห้งเลยจ้ะนี่เฮ้ย เห็ดกอเห็ดกอแดง งามแห้ง มัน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  มาลุ้นเบิ่งพี่น้องเอ้ยสิได้พ่อแกงบ่มาเนี่ย นี่ละเขากำลังได้สี่ดอกแรกนี่ละพี่น้อง เห็ดกอจ้ะ แม่งกินมัน ช่วงนี้ก็จะอึดแน่เนาะจ้ะเนาะ เห็ด อืมยังได้ใส่ได้อยู่จ้ะ เห็ดกอ เอาสิมานบ่เนาะพี่น้องเอ้ยมานี่ เห็ดก็จะอึดแน่เนาะจ้ะเนาะ ช่วงนี้ เอาไปเรื่อยๆจ้ะ
ไปเบิ่งพี่น้องเขาเนาะเพิ่นพ่ออีกแล้ว อันนี้เฮ็ดกอใหญ่พี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้ดอกงาม
เห็ดกอแดงจ้า อืม ดอกงามงาม
เบิ่งเบิ่งพี่น้อง
โศกสิมานมาเนาะพี่น้องเอ้ย มาหลุนเด้อพี่น้องเอ้ย เห็ดก็อยากอึดเนี่ยจ้ะ อืมงามงาม ตาใหม่สิมานมาเนาะ ยังแข็งอยู่
ไปเลาะมึงอีก
เก็บพวกแกงมาเนาะมันนี่เนาะ รอรุ่นได้จ้ารอรุ่น
เบิ่งพี่น้องมันจะเก็บเห็ดพี่น้อง ยังพอดอกเพิ่ง ดอก
ดอกใหญ่ๆงามๆด้วยจ้าเห็ดกอใหญ่ จะหายากเนี่ยจ้ะ ตัวนี้ อืม งามแฮง มันมันไปเลยพี่น้องเอ้ย
ไปย่างไปสิไปที่บัว
หาไปเรื่อยๆ
พี่น้องมาเบิ่งเพิ่นเพาะอีกแล้ว เพิ่นเพาะอีกแล้วเพิ่นสิเก็บให้เบิ่งพี่น้อง โอ้โห นี่เต็มอยากดอก ดอกเท่าเนี่ยพี่น้อง
อืมท่านเผาดอก
แต่ว่ามันแข็งอยู่เลยพี่น้อง
อืมยังแข็งดีอยู่ อืมยังแข็งดีจ้ะ อืมงามเลยพี่น้องเอ้ย งามแฮง ตามไม้เฮาสิมานบ่เนาะ สิได้พ่อแกงดอกเด้อ ไปหาหาต่อ
เพิ่นว่าพอเฮ็ดบดพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง เอาไปสูบพอดีพี่น้องเลย
เฮ็ดบดก็ออกพี่น้องเอ้ย เอาเอาเบิดแล้วเพราะว่าช่วงนี้เฮ็ดก็อึดก็ยาก โอ้ยไปซุปพอดีพี่น้อง ไปซุปไปซุป
เฮ็ดบดไปสูบพี่น้องได้เฮ็ดสูบเลย
สุกมาในเฮ็ดทุกอย่างเลยบ้านเฮ็ดกอก็ได้เฮ็ดบดก็ได้บ้าน
ไปตาเลย
สุกมาเด้อ พอดีสุกเนาะ อืมเห็ดบดก็ได้บัน เห็ดกอก็ได้เห็ดบดก็ได้ เอาบดทุกอย่างพี่น้องเอ้ยมันอึด ช่วงนี้เห็ด เห็ดกระบุออก
พออีกแล้วพี่น้องฝั่งเพิ่นกำลังสิเก็บ
เห็ดกอแดงคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย งามอยู่แข็งดี โอ้ยดอกนี่
ดอกงามพี่น้องดอก
อืม กำลังงามเลย งามแห้งพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเลย ดอกงามแห้ง ดอกเดียวนี่บ่
กำลังงามกำลังงาม
อืม
แต่ว่ามองเราดอกสองดอกพี่น้อง
อืม มันออกบ่หลายเนาะ
เออ
ออกบ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เขาย่างมาน้ำทางนี่นะเขามาขอเห็ด เห็ดตอขาวพี่น้องเห็ดขอนขาว อืม นี่มันออกน้ำขากมัน คุณพี่น้อง เอาเก็บตัวนี้ในขี้ดินก่อนเนาะ ดูมันกำลังเลยพี่น้องแม่ยัง
โป่งเกลือ
กำลังตีเลยพี่น้องเอ้ย เห็ดตออันต้นกอพี่น้อง
กำลังงาม
อืมกำลังงามเลย
เป็นเงาเป็นเงาอยู่
เขาเสียเอาไว้กะ มันกะไกลเนาะพี่น้องที่เขาสิย่างมาหอด การทำบริหารทำบริมา อืม ว่าเป็นเห็ดเข็มเนาะ งามงาม อืม อืม ปาดเอา มันเอาไว้มันไงจ๊ะ ถ้ามีคนมาก็ให้เขาเก็บเอา
โอ้เป็นเงาเป็นเงาเออเอาไป
โอ้ยงามเนาะ
งามแห้ง
แกงกระเสียบนี่เห็ดค้อนขาวนี่
ดูเงามันแห้งงามแห้งมัน
อืม เห็ดธรรมศาสตร์ อุ้ย
ปาดลงเนี่ย
ดึงยาก
เออ
กำลังพอแกงเลยจ้ะ งามแห้ง
เออ
อืม ขาวเห็ดเดี๋ยวสวยอยู่ ปาดอย่างสิเลย มันดึงยาก
คือมาทางฟังเลยเจ้าวัฒนัทเลย
บถนัดพี่น้องถนัดเบื้องซ้าย ปาดลงเลย ออกน้ำหางมันเนาะ
ออกมาผิดเลยหัก
หางมันออกน้ำหาง พอแล้วกัน จะ ถ้าเห็ดสวยอยู่พี่น้องเอ้ย งามอยู่เอาบดสุยางพี่น้องช่วงนี้ เห็ดมัน เบาบางแน่นะ พี่น้อง ทีละได้ซ้ำนี่ละพี่น้องเพราะว่าเห็ดเห็ดมันก็เริ่มไหวเลยพี่น้องเอ้ย เห็ดกอแน่กับเห็ด เห็ดอันนี้นะคอนตอคอนเนาะคอนคอนกอต้นกอพี่น้องดอกว่าพิษ เห็ดบดแน่นะพี่น้องเนาะ นี่ละพี่น้อง เห็ดมันก็ไหวแล้วล่ะ มันบ่ออกได้ว่าฝนฝนต้องห้ามนะพี่น้องเนี่ย เปียก งวดนี้อาอาจสิออกอีกนะพี่น้องฝนต้องห้ามฝนมันตกละ ฝากกดติดตามมีเด้อจ้ะกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำด้วยจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า